มาระโกบทที่3ชายที่มือข้างหนึ่งลีบ แล้วพระองค์เสด็จเข้าไปในธรรมศาลาอีก และมีคนที่มือข้างหนึ่งลีบอยู่ที่นั่น คนเหล่านั้นคอยเฝ้าดูว่าพระองค์จะรักษาโรคให้คนนั้นในวันสะบาโตหรือไม่ เพื่อจะหาเหตุฟ้องพระองค์ พระองค์ตรัสกับคนมือลีบว่า มาข้างหน้าเถอะ แล้วพระองค์ตรัสกับคนทั้งหลายว่า ในวันสะบาโต ควรจะทำการดีหรือทำการร้าย ควรจะช่วยชีวิตหรือทำลายชีวิต คนทั้งหลายก็นิ่งอยู่ พระองค์ทอดพระเนตรดูรอบๆ ด้วยพระพิโรธและเสียพระทัย ที่จิตใจของพวกเขากระด้าง แล้วพระองค์ตรัสกับชายคนนั้นว่า จงเหยียดมือออกเถิด เขาก็เหยียดออก และมือของเขาก็หายเป็นปกติ พวกฟาริสีจึงออกไปและปรึกษากับพรรคพวกของเฮโรดทันทีว่า ทำอย่างไรพวกเขาถึงจะฆ่าพระองค์ได้ คนจำนวนมากที่ชายทะเล พระเยซูกับพวกสาวกของพระองค์จึงออกจากที่นั่นไปยังทะเลสาบ คนจำนวนมากจากแคว้นกาลิลีก็ตามไปด้วย รวมทั้งคนจากแคว้นยูเดีย จากกรุงเยรูซาเล็ม และจากอิดูเมอา จากแม่น้ำจอร์แดนฟากตะวันออก และจากดินแดนรอบเมืองไทระและเมืองไซดอน ผู้คนมากมายเมื่อได้ยินถึงสิ่งที่พระองค์ทรงทำนั้น ก็มาหาพระองค์ พระองค์จึงตรัสสั่งพวกสาวกให้เอาเรือมาคอยรับพระองค์ เพื่อไม่ให้ฝูงชนเบียดเสียดพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงรักษาคนมากมายให้หายโรค จนบรรดาคนที่เป็นโรคต่างๆ เบียดเสียดกันเข้ามาเพื่อสัมผัสพระองค์ เมื่อไรก็ตามที่บรรดาผีโสโครกเห็นพระองค์ พวกมันจะหมอบลงกราบพระองค์แล้วร้องเสียงดังว่า พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า แต่พระองค์ทรงกำชับมันไม่ให้แพร่งพรายว่าพระองค์เป็นใคร การทรงเลือกสาวก12 คน แล้วพระองค์เสด็จขึ้นภูเขา และพระองค์พอพระทัยผู้ใดก็ทรงเรียกผู้นั้น แล้วพวกเขาก็มาหาพระองค์ พระองค์จึงทรงแต่งตั้ง12 คนไว้ให้อยู่กับพระองค์ เป็นกลุ่มคนที่พระองค์ทรงเรียกว่าอัครทูต เพื่อจะทรงใช้พวกเขาออกไปประกาศ และทรงให้มีสิทธิอำนาจขับผีออกได้ แล้วพระองค์ทรงตั้งสาวก12 คนได้แก่ ซีโมนคนที่พระองค์ประทานอีกชื่อหนึ่งว่าเปโตร และยากอบบุตรเสเบดี กับยอนน้องชายยากอบ ทั้งสองคนนี้พระองค์ประทานอีกชื่อหนึ่งว่า โบอาเนเย แปลว่าลูกฟ้าร้อง อันดรู ฟิลิป บาโทโลมิว มัทธิว โทมัส ยากอบบุตรอัลเฟอัส ทัดเดอัส ซีโมน พรรคชาตินิยม
และยูดาสอิสคาริโอทคนที่ทรยศพระองค์
พระเยซูกับเบเอลเซบูล แล้วพระองค์เสด็จเข้าไปในบ้าน ฝูงชนก็มาชุมนุมกันอีก จนพระเยซูและพวกสาวกไม่สามารถรับประทานอาหารได้ เมื่อญาติพี่น้องของพระองค์ได้ยินเหตุการณ์นี้ ก็ออกไปรั้งพระองค์ไว้ เพราะพวกเขาบอกว่าพระองค์เสียสติแล้ว ส่วนพวกธรรมจารย์ที่ลงมาจากกรุงเยรูซาเล็มกล่าวว่า คนนี้ถูกผีเบเอลเซบูลเข้าสิง ที่เขาขับผีได้ก็เพราะเขาใช้อำนาจของนายผีนั้น พระองค์จึงเรียกคนเหล่านั้นมาตรัสกับพวกเขาเป็นเรื่องเปรียบเทียบว่า ซาตานจะขับซาตานออกได้อย่างไร ถ้าอาณาจักรใดแตกแยกกัน อาณาจักรนั้นจะตั้งอยู่ไม่ได้ ถ้าครอบครัวใดแตกแยกกัน ครอบครัวนั้นจะตั้งอยู่ไม่ได้ และถ้าซาตานต่อสู้ตัวมันเอง และแตกแยกกันมันจะตั้งอยู่ไม่ได้ แต่จะพบจุดจบ ไม่มีใครสามารถเข้าไปในบ้านของคนที่มีกำลังมากและปล้นทรัพย์ได้ เว้นแต่จะจับคนที่มีกำลังมากนั้นมัดไว้เสียก่อน ถึงจะปล้นทรัพย์ในบ้านนั้นได้ เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า บาปทุกอย่างและคำหมิ่นประมาทที่เขากล่าวนั้น จะทรงอภัยให้มนุษย์ได้ แต่ใครกล่าวคำหมิ่นประมาทต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะทรงอภัยให้คนนั้นไม่ได้ตลอดไป แต่คนนั้นจะมีโทษของบาปชั่วนิรันดร์ การที่ตรัสอย่างนั้นก็เพราะพวกเขากล่าวว่า พระองค์มีผีโสโครกเข้าสิง มารดาและบรรดาน้องชายของพระเยซู เวลานั้นมารดาและพวกน้องชายของพระองค์มาหาและยืนอยู่ข้างนอก พวกเขาใช้คนเข้าไปทูลเรียกพระองค์ ขณะนั้นฝูงชนกำลังนั่งล้อมรอบพระองค์ พวกเขาทูลพระองค์ว่า นี่แน่ท่าน มารดาและพวกน้องชายของท่านมาหาท่านอยู่ข้างนอก พระองค์ตรัสตอบพวกเขาว่า ใครเป็นมารดาของเรา และใครเป็นพี่น้องของเรา พระองค์ทอดพระเนตรคนที่นั่งล้อมรอบนั้นแล้วตรัสว่า คนเหล่านี้เป็นมารดาและพี่น้องของเรา คนใดที่ทำตามพระทัยของพระเจ้า คนนั้นแหละเป็นพี่น้องชายหญิงและมารดาของเรา